มัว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 ชอบซื้อไมโครโฟนอันที่ไฟแวบๆ
ห้า สี่ สาม สอง
เหงา แต่ก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ ทำอาหารต่อยมวยนะครับ แล้วก็ฟิตเนสครับ ยำปลากระป๋อง scallop ผัดเนยอ่าเซลแซลมอนนะครับ ครับ
อืม
Squid Game เลขาคิม แล้วก็สีแผ่นดินครับ ก็คือทำอาหารนะครับ จัดบ้านครับ ตกแต่งบ้านครับ ไม่รู้เก่งหรือเปล่า แต่ว่า มัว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 น่าจะเป็นพวกเทียนครับ accessory ที่แต่งบ้านครับ ไมโครโฟนด้วยครับ อันที่ไฟแวบๆ แต่เรามีหมดละนะครับ ร้องเพลงของ Bruno Mars ครับเอ่อ Jason Mraz นะครับ แล้วก็เป็นเพลงของเอ่อ Justin Bieber ครับ อยากมี Meet and Greet
อืม
ของทุกแบรนด์ติดต่อกัน ห้า วันรวดเลยครับ อยากจัด meeting ของแบรนด์ทุกแบรนด์ให้มากที่สุดเลยครับ อยากจะไปโบราโบราเหรอครับ เปรู ปานามา คุณหมอครับ
ต้องไปเช็คร่างกาย
เปล่าครับ หมอหน้าครับ เปล่าครับ ก็เป็นของเล็กๆน้อยๆกระโปรงกระเป๋า รองเท้าอะไรพวกนี้ครับ เยอะมากครับ เยอะมากครับ น้ำหนักครับ ก็ยังไงขอฝากนะครับ สุดสัปดาห์นะครับ ฉบับนี้ด้วยนะครับ เป็นฉบับซัมเมอร์นะครับ ก็หวังว่าทุกคนคงจะชอบกันนะครับ นานๆทีผมได้มีโอกาสมาถ่ายริมทะเลนะครับ ก็หวังว่าทุกคนคงจะชอบกันนะครับ ก็ติดตามจองกันได้เร็วๆนี้เลยนะครับ แล้วเจอกันครับ แล้วก็ฝากถังตันๆด้วยนะครับ
ไม่ไปไหน
ยังอยู่นะครับ เวลาอ้วนทีไรนะครับ จะมาเจอกันทุกที่เลยครับ ตอนนี้ถังตันๆ return แล้วนะครับ แล้วเจอกันครับ